สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง สภาล่ม นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรสั่งเลื่อนการลงมติในร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ อันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูป ไปสมัยประชุมหน้าหลังจากไม่สามารถรวบรวมเสียงสสรัฐบาลมาลงมติสนับสนุนร่างพรบดังกล่าวได้ ส่วนสวที่มาประชุมจำต้องไม่แสดงตัวเพราะไม่แน่ใจว่าเสียงจะครบพอให้ร่างพรบดังกล่าวผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาหรือไม่ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 17 กันยายน ไม่กี่วันหลังปลด 2 รัฐมนตรีช่วยแกนนำพรรคพลังประชารัฐ สร้างความไม่พอใจให้กับพี่ใหญ่3ปอ และเกิดความระส่ำระสายในพรรคพลังประชารัฐ นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ ประธานวิปรัฐบาลซึ่งใกล้ชิดกับแกนนำพรรค ที่ถูกปลดพ้นตำแหน่ง ชี้แจงว่าเกิดความเข้าใจผิดว่าจะลงมติในสมัยประชุมหน้าบรรดาสสรัฐบาลจึงลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม และการระบาดของโควิด ทำให้เสียงฝั่งรัฐบาลขาดหายไปมาก จึงเป็นที่จับตาว่าเหตุการณ์สภาล่มดังกล่าวเป็นปฏิกิริยาต่อปัญหาทางการเมืองในพรรคหรือไม่ สำหรับร่างกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปซึ่งรัฐธรรมนูญปี 2560 ให้ความสำคัญต้องพิจารณาโดยรัฐสภาแตกต่างจากพรบทั่วไปหากร่างกฎหมายดังกล่าวโดนคว่ำจะเป็นปัญหาใหญ่ทางการเมืองสำหรับรัฐบาล การประชุมรัฐสภาสมัยประชุมหน้าจะเริ่มต้น 1 พฤศจิกายน เป็นสมัยประชุม นิติบัญญัติเน้นการพิจารณากฎหมาย น่าคิดว่าหากรัฐบาลแก้รอยร้าวในพรรคไม่ได้ทำให้กฎหมายเกี่ยวกับการเงินหรือกฎหมายปฏิรูปถูกคว่ำจะเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลมีปัญหาการบริหารงานอยู่แล้ว ปัญหาเอกภาพภายใน จะยิ่งซ้ำเติมการบริหารงานทำอย่างไรจะไม่ให้กระทบต่อประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมหลุดสั่งสสลงพื้นที่เตรียมเลือกตั้งปีหน้าลั่นไปไหนก็มีคนรับเยอะ 22 กันยายน 2564 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการติดตามสถานการณ์น้ำ ว่าการลงพื้นที่ เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนจะมีความปลอดภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมและจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าพายุจะแรงยังเป็นห่วงเรื่องนี้แต่เรายังเตรียมการรับน้ำได้ ยังไม่น่าห่วงอะไรรวมถึงพื้นที่กทมด้วย ผู้สื่อข่าวถามว่าการลงพื้นที่วันเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเหมือนเป็นการวัดพลังกันหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่า ไม่ได้วัดพลังผมกับนายกดีกันตลอดเวลาเจอกันทุกวัน จะให้ทะเลาะกันได้อย่างไร ไม่ได้วัดพลัง ความจริงน่ะนายกอยากลงมาที่นี่แต่ผมวางแผนไว้ก่อนนายกเลยไปดูที่เพชรบุรี มันก็ตรงกันพอดีน่ะไม่ได้มีอะไร เมื่อถามว่าสส มาต้อนรับเยอะมากพลเอกประวิตรกล่าวว่า ไม่มีอะไร ที่แล้วมาน่ะ ไปที่ไหนก็มากันอย่างนี้ทุกที่ไปภาคใต้ก็มาต้อนรับเยอะแบบนี้ เป็นเหมือนกันทุกที่ภายในพรรคไม่มีอะไร ในพรรคเรียบร้อย สื่อไปเขียนกันเองทั้งนั้นน่ะเชื่อตนเถอะ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้กำชับอะไรสสภายในพรรคบ้างพลเอกประวิตรกล่าวว่ากำชับว่าต่อไปนี้น่ะต้อง ให้สสดูแลประชาชนให้มากขึ้นต้องลงพื้นที่เพื่อเตรียมการเลือกตั้งในปีหน้าพลเอกประวิตรกล่าวก่อน นึกขึ้นได้โดยกล่าวต่ออีกว่าปีโน้นต่อไปโน่นน่ะ แล้วแต่ว่าจะมีเมื่อไหร่ ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กตู่บิ๊กป้อมแยกทัวร์2จังหวัดพลังประชารัฐวุ่นสสคิดหนักไปรับใครดี เมื่อ 20 กันยายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า โดยกำชับให้ความสำคัญ กับการลงพื้นที่ติดตามการเร่งรัดการทำงานรับฟังความคิดเห็น และปัญหาของประชาชนพร้อมทั้งสั่งการให้สำนักงานเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีจัดทำแผนกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดต่างๆเพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์ฉีดวัคซีนทั้งของภาครัฐและเอกชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์มีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีวันที่ 22 กันยายนเพื่อติดตามการแก้ปัญหาสถานการณ์น้ำซึ่งจังหวัดเพชรบุรีถือเป็นพื้นที่ของพรรคพลังประชารัฐมีสสของพรรครวม3คน จะไปรอต้อนรับทั้งหมด ขณะเดียวกันอาจจะมีสสจากจังหวัดใกล้เคียงอาทิเช่นราชบุรีที่มีสสของพรรคพลังประชารัฐ3คนคือนางบุญยิ่ง นิติกาญจนาสส สกุลวลี และ นางสาวปรินาไกรคุป นอกจากนี้ยังมีรายงานว่านายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและกรรมการบริหารพรรค ได้ระดมสส ให้ไปร่วมในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย โดยชักชวนสสกาญจนบุรีซึ่งเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐ จำนวน4คน ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็มีกำหนดการเดินทางพร้อมคณะ อาทิเช่นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิก นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาล ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ 22 กันยายนเช่นกัน เพื่อติดตามความพร้อมของการบริหารจัดการน้ำ ในพื้นที่ลุ่มต่ำ ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง โดยทางพรรคได้แจ้งให้สส รับทราบการลงพื้นที่ดังกล่าว หากคนใดไม่มีภารกิจให้ร่วมลงพื้นที่กับคณะของพลเอกประวิตรด้วย ความคืบหน้าล่าสุดแยกบิ๊กป้อมจากธรรมนัสสยบศึกกลุ่มอิทธิพลพลังประชารัฐ วางเกมโดดเดี่ยวคนโดนเขี่ยทิ้งเพื่อแยกหัวหน้าป้อม ออกให้ไกลจากร้อยเอกธรรมนัส เพื่อสงบศึก สยบขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐ ลดปัญหาเรื่องกลุ่มก๊วน ขาใหญ่ที่สร้างอิทธิพลครอบงำพรรค ได้เพียงแก๊งเดียวปมร้าว3ปอที่แม้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพยายามโชว์หวานโชว์สัมพันธ์แน่นปึกออกสื่อแต่ใจลึกๆของ3ปอไม่ได้แน่นแฟ้นเหมือนเดิมเมื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและนฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐ มาแทรกตรงกลางใจของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แม้บิ๊กตู่จะผนึกกำลังกับบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพยายามปลอบพยายามเอาใจพี่ป้อมแต่ดูเหมือนพี่ป้อมจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เพราะนอกเหนือจากร้อยเอกธรรมนัส ที่กุมหัวใจของพี่ป้อม เอาไว้อย่างอยู่หมัดยังมี น้องเลือดแท้ น้องเลือดเทียม ที่คอยกำกับบทพี่ป้อมอยู่ฉากหลัง เวลานี้อำนาจในการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ยังอยู่ในมือของพี่ป้อม จนถูกมองว่ายากที่บิ๊กตู่บิ๊กป๊อก จะแทรกเข้าไปเพื่อแชร์อำนาจจากบิ๊กป้อมให้ได้แต่บิ๊กตู่บิ๊กป๊อก ไม่หมดความพยายามที่จะโน้มน้าวให้พี่ป้อมกลับมาช่วยกันขับเคลื่อนพรรค พลังประชารัฐเดินหน้ารักษาอำนาจพี่น้องสามปอไว้ด้วยกัน ว่ากันว่ากระแสข่าวจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน1ปี ที่หลุดออกมาจากปากของร้อยเอกธรรมนัสไม่ใช่แค่การพูด ตามน้ำแต่มีการวางไทม์ไลน์เอาไว้อย่างดีโดยคำนวณจากการเลือกตั้งอบต.การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในกลางปี 2565 และหลังจากนั้น จะนับถอยหลังการเลือกตั้งใหญ่ แถมยังมีการ มีเสียงกระซิบไปยังสสพลังประชารัฐ ทั้งภายในก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสและนอกก๊วน ยังส่งสัญญาณให้เตรียม เลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าสสพลังประชารัฐ นอกก๊วน ร้อยเอกธรรมนัสไม่อินกับกระแสข่าว ที่ปล่อยออกมาโดยเฉพาะสสฟรีแลนซ์ ที่ไม่เห็นด้วยกับการลงสนามเลือกตั้งในเวลานี้เนื่องจากกระแสของพรรคพลังประชารัฐ และกระแสของบิ๊กตู่ ไม่ดีเท่าเก่า เมื่อสสพลังประชารัฐส่วนใหญ่ไม่เล่นตามเกมของร้อยเอกธรรมนัสแถมส่งซิกว่าหากร้อยเอกธรรมนัสแน่จริงให้รวบรวมสสพลังประชารัฐในก๊วนออกมาแสดงจุดยืนอื่น ทางการเมืองเปิดตัวให้เห็นว่ามีสสพลังประชารัฐในก๊วนที่เป็นเลือดแท้ๆ จริงๆอยู่กี่คน ถามว่าร้อยเอกธรรมนัสเช็คยอดแล้ว หากออกมาเคลื่อนไหวจริงอาจมีสสพลังประชารัฐยืนเป็นวอลเปเปอร์ไม่เกิน15คน จึงเก็บฉากเคลื่อนไหวใต้ดินดีกว่า หลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวของสสพลังประชารัฐที่ไม่เอาด้วยกับร้อยเอกธรรมนัสออกโรงต่อต้านการเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัส วางเกมโดดเดี่ยวคนโดนเขี่ยทิ้งเพื่อแยกหัวหน้าป้อมออกให้ไกลห่างร้อยเอกธรรมนัสเพื่อสงบศึก สยบขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ ลดปัญหาเรื่องกลุ่มก๊วนขาใหญ่ ที่สร้างอิทธิพลครอบงำ พรรค ได้เพียงแก๊งเดียว